น้นตัวไม่เน้นนะแต่อาจารย์ก็บอก
เทใจ
เทใจให้ก็แล้วกัน
เทใจ
ตัวเทใจ
บอกไอตัวเน้นตัวไม่เน้นนะแต่อาจารย์ก็บอก
เทใจ
เทใจให้ก็แล้วกัน
เทใจ
ตัวเทใจ
ใส่กระดาษพักตัว
จะไม่บอกไอตัวนี้
ใส่กระดาษพักตัว
โอ้
เล็กๆไม่
บัง
ใหญ่ๆต้องอาจารย์แซม ดีใจเลยครับอาจารย์ เอาให้สมฐานะกระดาษหน่อยครับ
กระดาษนี้ ไม่มีขายด้วยเนี่ยในรถ โอ้มาแล้ว ปื้อ ปื้อปื้อ
ไปใส่
909
จะไปใส่รอด
จะไปใช้หรือเปล่าเนี่ย
จะไปไหนรอด
เดี๋ยว FC เดี๋ยวจะส่งให้ดูชัด
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
โชว์ทีเดียวเลยเนาะ
รอให้อาจารย์ชูให้ดูเลย ยก
เน้น
ให้ดูเลย
แล้วก็อาจารย์ที่อาจารย์จะบอกเน้นวันนี้ก็ไม่มีตัวไหนมากนะ
ครับ
ก็จะมีอาจารย์ก็จะมีเด่นไปที่เลข9เนาะ
ครับ
เด่นเลข9ก็09 09แล้วก็เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นนะที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นแต่ตัวนี้คือนิมิตนะ
นิมิต
นิมิตนะ เลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็นวันนี้นะ คือตัวนี้
9 2
92
ตัวเทใจ
92ตัวเทใจเลย92ขีด2ขีด
กันไว้ก็ได้
ช่วย
ขีด2ขีดครับ
อาจารย์จัดให้เรียบร้อยเลย FC นะ
ตัวกันคือ91
5
9
หรือถ้าใครจะตัดเล่นแล้วก็ตัดเล่น05ก็ได้
05ก็ได้นะครับ
ตัวนี้ก็มาได้หมด
ครับ
เลขชอบอาจารย์ในวงกลม
ตัวนี้เลขชอบเลย เลขชอบ เลขชอบชอบทั้งสองอ่ะทั้ง909แล้วก็509เนี่ย แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดเลยนะก็มี09แล้วก็92 92นี่คือนั่งสมาธิเห็นเลยคือขึ้นมาเป็นตัวสีแดงเลย
ลอยมาเลยนะ
ลอยเลย92เนี่ย29เนี่ย
ตัวเทหมดใจตัวไหนครับอาจารย์
ก็มี09 92
09
กับ92แล้วก็ถ้าใครจะตัดก็ให้ตัด0550นั่งนะ ถือว่าเป็นตัวกันก็แล้วกันเนาะ
กัน05
งวดที่1 กุมภา
บออันอาจารย์ให้ถือ3ตัวมากจังหวะจ้ะ
ถึก3โตบ่3โตนี่ก่อน YouTube จะไม่เห็นถึก3โตนี่3งวดซ้อน นี่แหละเลยบางปีที่แล้วนี่อาจารย์ให้519แล้วก็411แล้วก็417อาจารย์จำได้เลยติดต่อกันเลยที่ให้ถูก แล้วก็ถูกข้างบนข้างล่างก็มี เนี่ยงวดของประจำวันที่ 1 กุมภาเนี่ยอาจารย์เคยให้ถูก3ตัวตรงของปีที่แล้ว ตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้ดัง ยังไม่มี YouTube เข้ามาทำ อาจารย์ให้3ตัวถูกเลย แล้วก็ให้2ตัวถูกมาหลายงวด ก็3ตัวตรงเนี่ยอาจารย์เทไปตรงนี้
909 909 งวดนี้เนาะค่ะอาจารย์ค่ะ
แมน แล้วก็คือตัวเน้นของอาจารย์เนี่ยคือ 9009 9229
9029
วงกลมให้
ตอนนี้ก็คือ การไหวแน่
9105 กันไว้
แต่สำหรับสองตัวนี่คือเขามาเรื่อย
เข้ามาเรื่อยๆบ่มีขาดดอก
ๆบ่มีรถ
บ่มีหลุด แล้วก็โต้เด่นนี่บ่มีหลุดคือกัน เด่นนี่ส่วนหลายอาจารย์สิบอกว่าถ้าอยู่รักใดก็คืออยู่รักนั้น
ตัวเลน
แมน
เก้าเด่นเก้าหรือว่าวิ่งเก้า
เลนเก้า
ไหนคะอาจารย์
เลนเก้าลูดเก้า
วันนี้เก้าอยู่หลักไหนคะ
งวดนี้บ่
ค่ะ
งวดนี้อาจารย์คิดว่าอยู่หลักหน่วย
อยู่หลัก
อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วย
วันที่ผ่านมาอาจารย์ให้6อยู่หลักสิบ
หลักสิบ แล้วก็ก่อนนั้นก็ให้8อยู่หลักสิบคือตัวเด่นเลยคือ ยังไงก็มี8แล้วก็ยังไงก็มี6งวดเมื่อกี้เลยอาจารย์ว่ายังไงก็มี6
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้นั่งสมาธิดูมันเห็นเลข92นี่มันขึ้นมาเนี่ยตัวยังใหญ่เลยนี่
ค่ะ
ยังไงก็มี
92นี่
ยังไงก็มีเก้าอาจารย์งวดนี้ยังไง
มี9 9จะมาอีกนี่จะมา3งวดแล้วมั้งนี่
งวดนี้ยังไงก็มีเก้า
เออสิมาอีกที่นี่เลข9นี่
ครับ
เก่าคือเก่าเนาะอาจารย์เนาะบ่กลับบ่กลับหัวเนาะ
มันเกิดบ่กลับหัว
บ่กลับหัว
บ่กลับหัว
อาจารย์บอกว่าบ่กลับ
บ่กลับบ่
อาจารย์บอกว่าบ่กลับเก้าคือเก้าหกก็คือหก
62อาจารย์ปู่จะเป็นวันเกิดของอาจารย์ปู่พอดี
กลับน้ำแน่เด้อพี่น้อง
กลับเอาเองเนาะ
เพิ่นกลับเอาเอง
ที่เท่าไหร่นะคะ
26
26
ที่จะถึงนี้ใช่ไหมคะ
วันเกิดอาจารย์ด้วย
มันก็กลับหัวเห็นบ่นี่เป็น9229
อืม
เออ92มาที่นี่ก็509ตัวนี้นี่ก็คือฝัน ได้ขับรถ งวดบางนึงน่ะปูได้อยู่ดอก16แต่ว่าปู ก็บอกลูกศิษย์ไปเขาก็หัวล้อกันเขาว่า นิมิตออกแล้วมันบอกดอกเขาว่า มันจะออกอีดี61ก็ว่าหัวล้อกันนั่นสินะ
อาจารย์เพิ่นคอมเมนต์ขอเบอร์โทรอาจารย์ไหม บอกได้ป่ะครับ เบอร์โทรอาจารย์
เบอร์โทรอาจารย์บ่
ครับบอกตอนนี้เลยครับ
เพื่อผู้อยู่ทางไก่เพิ่นเดินทางมา
อ๋อ 062
062
579
579
7475
7475
475ครับ อาจารย์โชว์ตัวเลขกันหน่อยนะอาจารย์
สักครู่นะครับโชว์ให้ดู
ได้ยกโชว์ให้ดู
เดี๋ยวอาจารย์
ศึกสามงวดเลยสามตัวนะตอนสมัยยูทูบมันมาเห็นนะ
ขออนุญาตตั้งโชว์ได้ป่ะครับ
อาจารย์โชว์ให้หน่อย
อาจารย์ตั้งขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เลย
ค่ะ
อ่ะ
เอา
บาลีมาลี FC ดูแบบชัดๆ
ได้เลย
แคบเลยครับ
โอ้ยโอ้ดังแค่ทีนี้
ดังแท้นะครับ
แตกตั้มเลย
แตกต่ำเลยพี่
แตกตุ่มเลยเลย
อาจารย์แซมนะคะเนาะเอาอาจารย์ที่ได้ยินข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาได้หลายคักหลายจนได้สร้างบ้านให้บ่ค่ะ
แม่น
นี่ก็บ้าน
บอก
ลูกศิษย์
ถึงสามตัวนี่ตามบอกไปแต่ก็สี่งวดนะ
ค่ะ
จ้ะ
งวดที่สุดท้ายเลยนี่ก็ จึงได้เฮ็ดได้หยังลูกศิษย์ก็ซอยกันหมดทุกคน
ครับ
เพิ่นรวบรวม
สมัยก่อนยังไม่ทันได้มี YouTube มาเฮ็ด
ค่ะ
แล้วที่นี่ปู่ก็ให้ถือมาตลอด แต่ก็ที่เขาสองโตเนี่ยสามโตเนี่ยกำลังเฮ็ดบ้านนี่ก็สามโตเขาสามเทื่อ
ค่ะ
หลังจากที่ให้สามโตติดมาแล้วก็เขา903 605แล้วก็ตอนนั้นก็สองโตแต่นี่ก็ให้ฝากเป็นแนวทางนะ
ครับ
ผม
แล้ว
เป็นแนวทาง
แล้ว
แต่ว่าที่เน้นๆก็9229เด้อ
ครับ
ตัวเน้น
9229 9009
FC ดูด้วยนะครับ
เก้ายังอยู่
9อยู่909 แล้วก็ 509 นะครับ
ศูนย์
มันก็ไม่แน่บางทีมันก็อยู่10บางทีก็อยู่หน่วย
อาจารย์นี่ของแท้พี่น้องข้างเคียง
ๆแต่ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ว่าเก้านี่อยู่หลักหน่วยเนาะ
แม่น
แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
เก้านี่อยู่หลักหน่วย แต่บางเทือมันก็กระโดดมาเป็นหลักสิบก็มีบางเทือนะ มันก็เว้าบ่ได้บางเทือมันอาจจะเฮาก็ไว้9229 9009เลขชุดนี้กัน0550ไว้
กัน 0550 นะครับ
อืม
ชุดกันคือ05
เนียน
อืม
เอาเห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
เห็นแล้วอาจารย์
ทุกคนนะครับ
เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
FC เห็นแบบ
งวดวันที่1
พิมพ์
กุมภาพันธ์ 2567เด้อพี่น้อง
เพิ่นคอมเมนต์มาถามค่ะอาจารย์
เน้นล่างหรือบนวาสั่นบ่
จ้ะ
ครับ อยากได้ล่างหรือบน
ไล่
ทั้งสอง
คือ
เอาทั้งสอง
อาจารย์สิบอกด้วยตั้งแต่อาจารย์ให้เลขมานี่ อาจารย์สิบ่เคยบอกลูกศิษย์ว่าสิเน้นล่างหรือบนเพราะอาจารย์เขียนเลขให้ที่ถือมาทั้งหมดนี่7งวดเนาะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์สิเขียนให้คือตามนิมิตที่เห็น แล้วก็บางเทือนี่เขียนหาหนึ่งให้ตัวเดียวนี่อาจารย์ก็บ่เคยบอกว่ามันออกบนหรือออกล่างแล้วแต่มันสิออก
อันนี้ก็
แม่น
บอกไม่ได้
บอกบ่ได้
FC พิจารณาเอาเพราะว่าอาจารย์ให้มาแล้วแต่ FC พิจารณาเอาเนาะค่ะ
แม่น แม่น
ตรวจแปดงวดสอน
แต่ว่านี่เด้อนี่ตัวนี้9229นี่
อาจารย์วงกลมให้แล้ว
กับ 0990นี่เน้นเลยตัวนี้
ครับ
เออตอนนี้ต่างประเทศเขาเดินหน้าแล้วล่ะ
เขาเดินหน้าแล้วอาจารย์
เขาเดินแล้ว
เนาะค่ะอาจารย์
อาจารย์บอกว่าต่างประเทศเดินหน้าเลยครับ อาจารย์
เลขนิมิต อาจารย์นิมิตฝันว่าได้ขับรถจากของบ่ค่ะ
แม่นนี่คันนี้
รถคันนี้นี่ออกมาได้โดนกันได้แล้วค่ะ
โอ้นี่
งวดหนึ่งเนาะอาจารย์ งวดแรกก็ออกเลยแตกเลย
แม่นงวดแรกออกเลย79
รถคันนี้ออกมาวันที่ 11
ใช่
อืม
คันนี้วันที่ 11
มาฝันเกี่ยวรถอีก
งวดแรก ก็แตกเลย79 97
79ค่ะใช่
97
ออกแล้ว
ออกมาวันที่ 11
ฝันเกี่ยวรถอีก
เพราะวันนั้นเป็นวันถวายบรมครูวันสุดท้าย วันที่ 11วันนั้น
แม่น อันนี้ซื้อได้เลยบ่ต้องกังวลใจตัวนี้
ครับ
ถ้าไปที่ซื้อก็คือซื้อได้เลยบ่ต้องกังวลลอตเตอรี่หยังเสี่ยงเลย เพราะว่า แต่ว่า92นี่ซื้อแบบบ่ต้องกังวลเลยเลข